ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเวลาที่เราจะทำการตรวจสอบสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ยในจักรวาลของ Fate หรือว่าในจักรวาลของนาสูเนี่ยเขาดูจากอะไรโดยเฉพาะพวกความแข็งแกร่งค่าพลังมานาพลังเวทเป็นวิญญาณระดับไหนอะไรเงี้ยเขาดูจากอะไรดรโรมันหรือว่าดาวินชีจังที่คอยบอกว่าแบบเอ้ยไอตัวเนี้ยมันเป็น Grand Servant นะไอนี่มันเป็นวิญญาณนะไอนี่มันเป็น beast นะอะไรอย่างเงี้ยเขาดูจากอะไรอ่ะคำตอบของเรื่องนี้ก็คือ topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ Saint Graph ครับหรือว่าเรคินั่นเองแปลได้อย่างคือต้นกำเนิดของวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยวิธีการเหนือธรรมชาตินอกสามัญสำนึกของคนเนี่ยถ้าแบบมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะเราจะเรียกว่าวิญญาณซึ่งไอ้วิญญาณพวกนี้มันจะมีแก่นพลังงานของมันอยู่มันชื่อว่า Saint Graph วิญญาณวีรชนเองก็จัดเป็นหนึ่งในวิญญาณหรือว่าสปิริตซึ่งไอ้คำว่าสปิริตเนี่ยแม่งมีหลายชนิดมากเลยทั้ง Divine Spirit วิญญาณเทพก็จะเป็นพวกเทพพวกซุดโพไซดอนแล้วก็ Heroic Spirit หรือว่าวิญญาณวีรชนอย่างที่เรารู้กันแล้วก็จะมีพวกวาดวิญญาณความแค้น Phantom Natural Spirit วิญญาณทางธรรมชาติเนี่ยไอ้พวกเหล่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่ง Beast เนี่ยก็จะมี Saint Graph อยู่ซึ่งไอ้ Saint Graph เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าวิญญาณนั้นนะมันเป็นประเภทไหนความแข็งแกร่งเท่าไหร่มีพลังเวทขนาดไหนมันทำอะไรได้บ้างรวมถึงบอกคลาสที่มาแหล่งที่มาวิธีการรับมืออะไรเงี้ยเราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดก็น่าจะเป็น Servant นะเพราะว่าช่องเราก็น่าจะทำเกี่ยวกับ Servant เยอะลองจินตนาการว่าไอ้ Saint Graph เนี่ยมันเป็นเหมือนข้อมูลของ Servant ตัวนั้นซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจะถูกจัดเก็บอยู่ในรากหรือว่าอากาชะให้เราลองจินตนาการว่าไอ้รากเนี่ยมันคือแหล่งข้อมูลมันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลของทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยอยู่ในรูปของ Saint Graph อ่ะยกตัวอย่างในสงครามจอกไอ้ที่เขาหยิบยืมระบบการอัญเชิญ Servant เนี่ยมาจากCounter Force ของเราใช่ไหมจากอารยะคือเขาอยากได้ Servant ตัวไหนเนี่ยเขาก็เตรียมสื่ออัญเชิญมาให้มันตรงกับ Servant ตัวนั้นที่เขาต้องการแล้วไอ้สื่ออัญเชิญนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราเนี่ยต้องการ Servant ตัวนี้นะมันคือข้อมูลก้อนนี้นะให้เราลองจินตนาการว่าข้อมูลนั้นอ่ะมันเป็นโค้ดเว้ยซึ่งมันก็จะมีโค้ดหลายแบบหลายคือแบบมันไม่ซ้ำกันสักอย่างอ่ะแต่ว่าไอ้ตัวที่บ่งชี้ว่าเราจะเอาโค้ดนี้โค้ดนี้ก็คือสื่ออัญเชิญเสร็จปุ๊บก็ไปดึงโค้ดเนี่ย มาทำการอัญเชิญวีรชนตัว นั้นพอขึ้นมาปุ๊บวีรชนตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมี Saint Graph อยู่ภายในตัวเองเป็นแก่นอยู่ในร่างกายของตัวเองก็คือโดยไอ Saint Graph พวกนี้แหละจะเป็นจุดอ่อนของ Servant และก็วิญญาณทุกอย่างถ้าไอ Saint Graph เนี่ยมันโดนทำลายหรือว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักเนี่ย วิญญาณตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะหายไปเลย และก็ข้อมูลเนี่ยเมื่อตอนมันตายแล้วก็จะถูกส่งกลับไปที่รากเพื่อไปจัดเก็บเหมือนเดิม ซึ่ง Servant ที่ถูกอัญเชิญมาในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ปกติ เมื่อถูกอัญเชิญมาแล้วเนี่ยพอมันตายแล้วก่อนที่จะกลับไปสู่รากเนี่ย Saint Graph ของมันเนี่ยจะทำการ reset ตัวเองเหมือน reset ข้อมูลใหม่คือ Servant ตัวนั้นเนี่ยจะไม่มีความทรงจำหลงเหลือเกี่ยวกับสงครามครั้งนั้นอยู่เลย เพราะว่ามัน เปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บ ถ้าเกิดว่าในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย <laughs> Drive มันอาจจะเต็มได้เว้ยสมมติคุณไปโหลด Google Chrome มา แล้วคุณทำการ search นู่น search นี่ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีประวัติการค้นหาเว้ยกับมี cache เกิดขึ้นก็คือบันทึกข้อมูลของคุณที่แบบวันนี้คุณ search อะไรอาหาร คุณจะ search ส้มตำเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูกบันทึกเอาไว้ในแอปเว้ย แล้วนานวันนานวันเข้าเนี่ยมันอาจจะทำให้ ไอ้ข้อมูลที่มันเก็บเอาไว้เนี่ยนานวันนานวันเข้ามันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะค่อยๆ แดกเนื้อที่ในโทรศัพท์ของคุณไปอย่างช้าๆช้าๆแล้วมันก็จะทำให้โทรศัพท์คุณช้าอืด UI ไม่ลื่น สิ่งที่เราจะทำก็คือการเคลียร์ cache เคลียร์ประวัติการค้นหาเคลียร์ข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันไม่จำเป็นในการใช้แอป คือพอเราลบ cache ไปแล้วอะแอปก็ยังอยู่ใช้งานได้ปกติ แค่เราจะไม่สามารถเรียกไอ้ประวัติที่เราลบไปแล้วกลับมาได้ Servant เองก็เช่นกัน ถ้า Servant ตัวหนึ่งเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปเนี่ย มันจะกินเนื้อที่และการเรียกใช้การโหลดข้อมูลเนี่ยมันจะช้ามาก นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องทำการเคลียร์ Data เคลียร์ข้อมูลที่ Servant มันไปประสบพบเจอมาในสงครามจอกครั้งนั้นเนี่ยก่อนเพื่อที่จะกลับไปยังรากอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าสำหรับองค์กรคาเดียเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คือคาเดียเนี่ยเขาจะทำการอัญเชิญ Servant มาตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วพอ Servant ตัวนั้นตายเนี่ยเขาอ่ะจะจัดเก็บอะไรล่ะ จัดเก็บ Saint Graph ของเขาอยู่ในระบบ ซึ่งเขาจะไม่ทำการ reset ความทรงจำหรือว่าเคลียร์ cache ของ Servant ตัวนั้น เลยทำให้ Servant ที่อยู่ในระบบของคาเดียเนี่ยมีความจำที่ครบถ้วนจำเรื่องที่เกิดก่อนหน้านี้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณไปทำอะไรกับ master อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ของไอ้คาเดียเนี่ยมันบันทึกแค่ข้อมูล Servant กับสิ่งที่จำเป็นเว้ยแต่ว่ารากเนี่ยคือมันบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนะมันก็แบบคงจะได้มันคงจะ รับไม่ไหวถ้าแบบมันต้องบันทึกข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้นอะและอย่างที่บอกไปคือ Saint Graph เนี่ยมันเหมือนโค้ดเว้ยซึ่งโค้ดเนี่ยมันสามารถทำการปรับเปลี่ยนและสามารถแก้ไขได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม Servant ตัวเดียวเนี่ยแม่งมีหลายคลาสหรือว่า มีหลายหน้าแบบมีร่าง Berserker มีร่าง Archer ร่าง Caster ร่างอะไรทางเนี้ยทั้งที่มันเป็น Servant ตัวเดียวกัน อันนั้นแหละคือการปรับเปลี่ยน Saint Graph หรือว่าปรับเปลี่ยนโค้ดเว้ยสมมุติถ้าแบบคุณเป็นแฮกเกอร์เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนโค้ดได้ อย่างเช่นในสงครามจอกครั้งที่ 4 ตอนที่เขาจะอัญเชิญเซอร์แลนสลอตมา คือถ้าเราไม่แบบทำการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาในร่างแบบโอ้ Saber อัศวิน สีขาวหล่อเท่หล่อเท่แต่ว่าไอโซเคนเนี่ยมันบอกไอคิริยะว่าเฮ้ยให้มึงร่ายคำอัญเชิญแบบเพิ่มความบ้าคลั่งเข้าไปนะอ่ะไอ้นั่นแหละคือตัวอย่างของการปรับเปลี่ยน Saint Graph ไปแบบเพิ่มความบ้าคลั่งเพิ่มใส่โค้ดใส่แท็กความบ้าคลั่งเข้าไปเลยได้เกียร์ร่าง มาแทนแล้วอย่างหนึ่งคือไอ Saint Graph เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้แล้วก็สามารถที่จะ ลดการพัฒนาลงได้ คุณเห็นไอ้พวกระบบอัพเวลในเกม Fate Go ไหมไอ้แบบนั้นแหละคือการพัฒนา Saint Graph เว้ยคือระหว่างการต่อสู้เนี่ยถ้าแบบเราสามารถไปพัฒนา Saint Graph ภายในตัวของ Servant ได้อะมันก็จะ Servant ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นและพูดถึงการ downgrade Saint Graph อ่ะสมมติคุณจะอัญเชิญ Servant ที่มันเป็น Divine Spirit หรือว่าเป็นเทพอย่างเช่นเจ๊ควาซาโคอัดเนี่ย Saint Graph ของเขาอ่ะก่อนที่เขาจะมาเป็น Servant อ่ะเขาเป็นวิญญาณเทพเว้ยคือมันสูงมาก แต่ว่าด้วยการที่ว่าเขาถูกอัญเชิญมาในฐานะ Servant เนี่ย Saint Graph ก็เลยลดลงมาเหลือแค่ระดับของ Servant ธรรมดา ก็เหมือนกับ Grand Servant ที่ไออาทยะเนี่ยมันอัญเชิญมาเพื่อสู้กับ Beast ใช่ปะแล้วพอมันใช้พลังในส่วนของ Grand Servant ออกไปเนี่ย ค่า Saint Graph จากเดิมที่แบบมันสูงลิบลิ่วเลยอะเพราะว่ามันเป็น Grand อะมันก็จะค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆ แล้วตอนที่มันเข้ากับคานเดียนเนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบแค่เป็นแค่ Servant ธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น Grand Servant เนี่ยที่มันมี Saint Graph ที่สูงลิบลิ่วเลยเพราะว่ามันถูกอัญเชิญมาด้วยจุดประสงค์พิเศษ เช่นปู่จ๋าที่ถูกอัญเชิญมาเพื่อมอบความตายให้กับเทียแมทหรือว่าโอไรออนที่แบบมันทำการชาร์จยิง เมียตัวเองเนี่ยพอมันเสร็จหน้าที่แล้วอะ Saint Graph ของมันก็จะค่อยๆ ลดลงมาเหลือเพียงแค่ Servant ธรรมดา หรือว่าจะใช้พลังจนหมดแล้วหายไปเลยก็ได้เหมือนกัน เหมือนที่ดิโอเอ้ยฮานคริสเตียนแอนเดอร์สันเคยพูดเอาไว้ว่า Saint Graph ของ Grand Servant เนี่ยมันสูง เพราะว่ามันถูกเลือกมาให้ใช้ในวัตถุประสงค์พิเศษ แต่ว่า Saint Graph ของ Servant ธรรมดาเนี่ยจะต่ำแต่ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลาย คุณจะเอาไปต่อสู้กวาดบ้านถูบ้านซื้อของอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมด แล้วก็ถ้าคุณมีเทคโนโลยีในการเก็บ Saint Graph อยู่ในภาชนะภาชนะหนึ่งเนี่ย เราสามารถอัญเชิญ Servant ได้ในทันทีอย่างที่คุณจะเห็นว่ามันจะมีชุดของไอ้เจ้าฟูจิมารุใช่ไหมแบบกดปุ่มนี้ปุ๊บอ่ะ Servant อีกตัวมาเลยน่ะนั่นแหละคือการเก็บสะสม Saint Graph เอาไว้ในชุดเพื่อเรียกใช้เหมือนแบบอะไรนะ ไปเลยฉันเลือกนายแล้วก็ขว้างโปเกบอลออกไปอ่ะแล้วแม่งก็ pop up ออกมาเป็นกวินฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเรื่องการวัดค่าพลังมันจะถูกเรียกว่า Saint Graph Signal อย่างเช่นไอ้ค่าพลังที่มีปรากฏออกมาตอนนี้เนี่ยก็จะมีโกเอเทียกับเทียแมทก็คือโกเอเทียเนี่ยจะถูกวัดอยู่ที่ประมาณ 169,998 หน่วย เทียแมทเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักใกล้ๆกับโกเอเทียแต่น้อยกว่านิดนึง แล้วก็จะมีเรื่องอื่นอีกเช่น รูปแบบของ Saint Graph โครงสร้างของ Saint Graph หรือว่า Saint Graph structure Saint Graph output ก็คือพลังที่มันถูกปลดปล่อยออกมาเหมือนแบบเป็นออร่าเป็นรัศมีอะไรเงี้ยเราก็สามารถตรวจสอบได้เช่นกัน อย่างเช่นพวก Beast เนี่ยตอนมันปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีออร่าออกมาใช่ปะแล้วเราก็สามารถวัดค่าพลังได้เว้ยแล้วก็จัดหมวดหมู่หรือประเภทได้ ประเภทที่ ปรากฏมาก็คือเป็นประเภทเกี่ยวกับ planetary class หรือว่าประเภทของดาวเคราะห์ไอ้ที่มันเป็นภัยต่อโลกอ่ะก็จะตอนนี้ที่ปรากฏมามีอยู่ประมาณ 3 ระดับก็คือ 1 คือ first planetary class ก็จะเป็น Beast War of Babylon ในภาคเกมตู้หรือว่า Fate Arcade 2 ก็คือ secondary planetary class ก็คือโกไอเทีย 3 ก็คือ third planetary class ก็คือผอยูออกามาเรียกับ Queen Draco ก็คือ Beast ใน Fate Arcade อะแต่ว่ามันจะเป็นร่างที่มันยังไม่ได้แปลงร่างเต็มตัวนะ ก็จบแล้วสำหรับ Saint Graph ที่หยิบมาพูดเอาแต่เนิ่นๆก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเว้ย มันเอาไว้ใช้อธิบายแบบพวก Demi Servant Pseudo Servant Grand Servant ว่าแบบคืออะไรอ่ะ มันจำเป็นมากก็ถ้ารู้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆฮะตอนที่เรามาพูดหรือว่าเอ่ยภายหลังเนี่ยมันจะได้ไม่งงอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ